ยิ่งใหญ่อลังการมาก ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ก็ เรามาถึงนะครับยังไม่ถึงอุบลเลยนะครับตอนนี้ก็มาล้างหน้าแปรงฟันอยู่ที่ปั๊มนะครับแล้วก็ มาทานอาหารเช้ากันด้วยนะครับ
เดินลงมาเมื่อกี้บอกพี่ลงไปก่อนแล้วหันมาเอาลงมาแล้วนี่หว่า
เพื่อนๆกันทั้งนั้นเลย มารู้จักกันบนรถก็เอ้ารุ่นเดียวกันอีก อาหารมื้อเช้าของเรานะครับเนี่ย เรียบๆง่ายๆ เป็นไงบ้างครับรสชาติอาหาร
อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยไม่ได้ เห็นกาแฟแล้วอย่าไปกินกาแฟ นี่ไงมันเพิ่งเปิดถ้าเปิดแล้วไม่กินข้าว <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงสำนักงาน ออกหนังสือเดินทางผ่านแดนชั่วคราวนะจุดนี้ก็เป็นจุด สำนักงานออกหนังสือเดินทางผ่านแดนนะครับที่ช่องเม็กนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้จุดบริการก็ค่อนข้างคึกคักนะครับที่สำนักงานออกหนังสือเดินทางที่ช่องเม็กนะครับ พอสายๆก็คนเยอะแล้วนะเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวกันนะฮะไปเที่ยวลาวใต้
เราก็มาได้ที่รับฝากรถกันนะครับ เป็นอาคารนะครับอย่างมิดชิดอยู่ใกล้ๆกับ เอ่อตมนะฮะวันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีรถรับส่ง จากที่รับฝากรถเนี่ยไปที่ หน้าด่านช่องเม็กเลยนะครับสะดวกสบายดีครับ
ก็ ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าด่าน ที่จะข้ามไปประเทศลาวนะ
สำหรับทริปนี้เราก็มาด้วยกันทั้งหมดสิบคนนะครับ เราก็ได้ติดต่อ รถตู้นะครับทางฝั่งสปป.ลาวเอาไว้นะครับ เอ่อ สามวันตก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เพื่อความสบายใจนะครับ เราก็เลยติดต่อไกด์ทางฝั่งสปป.ลาวเอาไว้อีกหนึ่งท่านนะครับ โดยผ่านบริษัทนะครับ ก็ที่แรกตกลงกันไว้ว่า
รอกันอยู่คนนะครับ
สามวันก็ สามพัน บาทนะครับ แต่มารู้ทีหลังว่า
จุดสุดท้าย
ต้องจ่ายให้บริษัทอีก สามพัน บาทนะครับ รวมกันทั้งหมดแล้วก็ทั้งหมด หกพันบาทครับ
ก็เดี๋ยวเราเข้าด่านนี่เอ่อ จะถ่ายไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินลอดเอ่อ จุดผ่านแดนช่องเม็กนะครับกำลังมุดอุโมงค์มานะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ นี่ก็หมดไปแค่ครึ่งกลมนะครับเดี๋ยวไปต่อ
สบายดีค่ะ
สบายดี
สบายดี
ซิปไลน์ครับน้ำตกตาดฟาน
เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางข้าม
ตรงนี้เดินไกลที่เอ่อนิดนึงก็คือร้อยหกสิบกิโล
ด่านนะครับ ตรงช่องเม็กนะครับ
ใช้เวลาสองชั่วโมง
นี่ก็เป็น
ไปตามไป
โชเฟอร์รถตู้นะครับแนะนำตัวฝากเบอร์โทรได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับโชเฟอร์รูปหล่อ
ผมซื้อแก้รถตู้ปากเซ่ครับผม
ครับผม
เป็นไอ้ซูเปอร์นำเที่ยวรอบนี้ครับ
ครับผม มาทริปนี้เราก็เอ่อ ติดต่อ ผ่านใหญ่นะครับเฮาบริษัททัวร์นะครับมีไกด์นำนะครับ
เอามอเตอร์ไซค์ของครับ
นี่ฮะก็เป็น
อ๋อ
นักท่องเที่ยว
เยี่ยม
ผมสามสวนเลยเนาะ
สัตหีบล้วนๆอ่าอันนี้
มาแล้วมิตรรัก
อันนี้ ทรยศประเทศชาติแล้วเนี่ย กินเบียร์ลาว
สวัสดีค่ะ
โอเคนะฮะ
สำหรับทริปนี้นะครับ เราก็นั่งรอกันอยู่แต่บนรถนะครับ
นะ
โดยมี
มาเที่ยวนี้เรามีนางโนมาปอกกระป๋องคนหนึ่ง
ไกด์นะครับ เป็นคนนำพาสปอร์ตแล้วก็
ครับผม
ใบผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ไปดำเนินการที่ตม.ฝั่งสปป.ลาวให้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่เกิดเหตุ ว่าตม.ไม่ยอมปั๊มให้นะครับ เช็คดูแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับ
อะไรมันก็ติดกันไว้อย่างเงี้ย
บริเวณด่านที่ประเทศลาวนะครับสปป.ลาวก็รถตู้ค่อนข้างเยอะนะครับ
เอาเอานั่ง
สบายดีค่ะขออนุญาตนั่งน้ำด้วยจ้า
อ่าจ้าจ้าจ้า
อย่าเอาดากมาใหญ่เด้อ อุ้ยดากหน่อยๆนึง โดย นั่งได้ไหมคะพี่
นะ
คนสวยจ๋านั่งได้ไหมจ๊ะ
ได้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 
ได้ค่ะได้
ได้
ขออนุญาตนั่งใกล้ด้วยจ้า
จ้าจ้า
ขออนุญาตนั่งใกล้ด้วยจ้า
อย่าดูมันหนาวหนาวร้อนร้อนกันด้วย
หนาวหนาวร้อนร้อนๆคนข้างๆซ้ายหรือเปล่า ข้างซ้ายเออสงสัยเออข้างข้างข้างขวานี้ธรรมดาค่ะแต่ที่หนาวหนาวร้อนร้อนนี่ข้างซ้าย
อ่า ข้างซ้ายร้อนๆแต่ข้างขวาแรกอุ่นๆนะ
โอ้ คนสวยชื่ออะไรจ๊ะ อ่าเนาะจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะจ้าขอการสบายดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
สบายดีค่ะขอต้อนรับเจ้าเจ้าคณะทุกท่านเนาะจ้าเข้าเขตลาวภาคใต้เนาะจ้า
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะจ้าขอแนะนำซื้อมีซื้อวานนางมันทะไลซื้อเลนซื้อออสเด้อเจ้า
แนะนำตัว โอ้สื่อพ่อแน่
โดยออสออสออสอ้อสออส
โอ ย
ออสแอดออสแอด
แล้ว
เนาะจ้าวันที่สองได้ไหมนี่นะวันที่สอง
ก็
วันที่สองธันวา
อันนี้ก็เป็นจุด
ไอออนมานี่ถ้าถ้าเป็นไปตั้งปากซองกันนะ
ผ่านทางด่วนนะครับ
เอาได้
เออก็เหมือนมอเตอร์มันก็เหมือนมอเตอร์วีบ้านเราเลยเสียเงินก่อน
<laughs> อันนี้นะคะตอนนี้เราเข้ามาที่ของเราแล้วนะคะคือด่านชายแดนวังเต่าช่องเม็กแล้วนะคะ
ครับ เล็ก
สำหรับนะคะขออนุญาตด้วยค่ะ
จ้าจ้า ใช่ใช่ใช่
ส่งบัตรส่งบัตร นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนก่อนครับเนี่ย
ไปที่อำเภอปากซ่องครับ
อำเภอปากซ่องน้ำเป็นน้ำตกตาดฟานที่มี zipline ป่ะ
ที่เป็น ที่เป็นน้ำตกตาดฟาน ตาดเตียนครับผม
โอเค
ไปเนี่ยเลยโดยตรงเลย
อ่ะวันนี้เลย
อ่ะไปจัดไป
นี่นะฮะก็เป็นคณะทัวร์แล้วก็นี่
ตัวน้ำตก
ไกด์สาวสวย
ลาย
ลูกกี่คนแล้วครับ
เอออ่าลูกจะคนแม่นบ่บ่มีจ้ะบ่มีลูกว่าคน
บอมบอมี่บอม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 มี่บอมมี่
โอ้ยตายตายตาย
โดย
ยังไม่เคยมีครอบครัวครับ
ตายตาย
เออ
ยัง
โสดครับ
อืม
บ่เคยสร้างครอบครัวจ้า
นี่มีมีทหารสดๆอยู่
อะไรคะ ก็แล้วแต่จังหวะนะคะ
อ่า
เป็นเมืองปากเซ
นี่
ก็ตอนนี้กำลัง
โดย เป็นตัวเมืองปากเซ
เข้าเมืองปากเซนะครับ
หรือว่านครปากเซเด้อข้างหน้านครปากเซปัจจุบัน
โอ้หรืออาจจะเป็น
ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่
ทุกยากค่ะทุกยาก
อืมทุกยาก
ยากถึงจะจน ดื่มน้ำไหมคะดื่มน้ำไหมแวะดื่มน้ำก่อนบ่
โอ้ย
แวะกินน้ำบ้านแม่ก่อนบ่ค่ะ
บอบอบอ
บ่เนาะไปต่อเนาะ
จ้าจ้าไปไป
แค่นั้นมุ่งหน้าตาดฟ้าเราจะผ่านตัวเมืองแล้วจ้าเดี๋ยว
ไปป้า เดี๋ยวจะ เดี๋ยว
จักเล่งคอยกลับมาจ้า
เดี๋ยวจะ
ในเมืองก็เริ่มคึกคักเลยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาพักกันที่นี่นะครับ
เดี๋ยวไปคนอ่า
นะคะเดินเข้าไปเพราะว่ารถตู้เราจะจอดด้านนอกนะคะ
อ่าอ่าได้ได้
อ่าจะจอดอยู่ด้านนอกนะคะ รถตู้ แล้วก็เดินเข้าไปนะคะ
ก็เดินทางจากปากเซมาไม่ไกลนะครับ ก็มาถึงน้ำตกตาดฟานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ
โอ้ยลูกใหญ่มากเลยเนาะ
เก่งมาก
ลูกใหญ่มากอ่ะสมบูรณ์อ่ะ
อ๋อนี่มีมีดแล้ว
เอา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 มาให้จักหน่อยเนี่ย
เอาไหม
เอาเอาลูกนึง
สำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับ ก็สูงขึ้นเหนือระดับพื้นดินนะครับ สองร้อยห้าสิบ เมตร ด้วยระยะทางที่เหมือนใกล้แต่ไกลสุดหัวใจนะครับ ตาดฟานนะครับเป็นน้ำตกใหญ่ที่อยู่ในปากซองลาวใต้นะครับ มีซิปไลน์เป็นกิจกรรมผจญภัย ให้นักท่องเที่ยวที่อยากท้าทายความสูงมาลองเสียวกันดูนะครับ ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่สูงและเสียวที่สุดในลาวนะครับ อยู่ไม่ไกลจากไทยเลยนะครับ นั่งรถข้ามฝั่งมาทางอุบลก็ได้นะฮะ มีให้เล่นทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับ ข้อดีคือ ไม่ต้องไปเดินลุยป่านะครับ
อ้าว อุ้ย โอ้ยแค่มองก็เสียวอะ แค่มองก็เสียวแล้วอะ โอ้ยสุดยอด ว้าว บริเวณนี้ก็จะเป็น มีร้านอาหารแล้วก็เป็น ร้านกาแฟด้วยนะครับ ชื่อว่าตาดฟานคอฟฟี่นะฮะ นี่จะเป็นการ เอ่อสลิงนะฮะก็ ลองดู ก็ต้องซื้อตั๋วกันก่อนนะ
เรารอบบ่ายสองอ่ะต้องซื้อตั๋วเลยแล้วบ่ายสองขึ้น
โอ้บ่ายสองเหรอ
ใช่ ถ้าซื้อตั๋วแล้วคือต้องออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่
บ่ายสอง อ้าวแม่บางทีแบบจะโหนไปสองคนเนี่ย
ก็ต้อง เออต้องเสียสละ
ทำไมไม่มีใครโหนแล้วคนเป็นลมกันหมดแล้วเหรอ
บริเวณน้ำตกตาดฟานนะครับก็ใครที่เล่นซิปไลน์นะครับ ก็จะมีบริเวณที่นั่งรอนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟชื่อว่าตาดฟานคอฟฟี่นะครับ ในระหว่างรอนะฮะ ก็บรรยากาศนะครับร่มรื่นมากนะครับ วันที่ไปนี่ก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ อากาศกำลังดีนะฮะ เราก็มองดูวิวทิวทัศน์นะครับ ของน้ำตกตาดฟานนะครับ
เพราะว่าจะต้องมาที่นี่ อ่า
และในที่สุดนะครับก็มาถึงกลุ่มเรานะครับที่ จะเล่นซิปไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ได้น้องๆนะครับ เอ่อเจ้าหน้าที่ของ
ใจร่มๆใจร่มๆ
น้ำตกตาดฟานนะครับกำลังจัดองค์ทรงเครื่องนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนี้ต้อง safety ให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดเลยนะครับ
นี่แหละ
สำคัญในตรงนี้เลย
จัดอุปกรณ์เสร็จนะครับก็ถึงขั้นตอนที่ไปซักซ้อมกันนะครับว่าจะดึงสลิงยังไงจะเบรกยังไงนะครับ
ดึงช่งดึงเชือกให้ดีนะเปื่อยเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็
safety ให้มันนะ
อ้าวพร้อม
มีการเทรนก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยของจริงลงไปเลยนะฮะ
ยืนเข้าแถว รอ รอ เขาเรียกอะไรรอเข้าสาย เดี๋ยวใครคนถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้ครับเป็น
สู้สู้
หน่วยกล้าตายครับเราส่งไป
ครับผม
นี่นะครับเชิญ
สุดๆมาแล้วครับ
หน่วยกล้าตายนะครับที่ผ่าน zipline ครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่
ไป
สู้ค่ะ
และแล้วนาทีระทึกใจก็มาถึงนะครับ ไปแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสี่ วินาทีนะครับ จากความยาวทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อย เมตรนะฮะ ลายแรก หลังจากเราเล่นซิปไลน์กันเสร็จนะครับ ก็นำท่านสู่น้ำตกตาดเยืองนะครับ
ไปเลยนี่นี่มานี่ หุ่นหุ่น ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอในกลุ่ม
ตาจะปิดอยู่แล้ว ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกตาดเยืองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆ เนี่ยหลังจากเล่นซิปไลน์มานะครับ ก็อ่อนเปลี้ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> อ่าโอเค
เดินลงมาไม่ไกลนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็จะมีทางลงบันไดนะครับ ซึ่ง ผมมองว่า
ต้องมาลอดตรงนี้นิดนึง
ชันพอสมควรนะฮะ สำหรับคนที่เข่าไม่ดีหรือผู้สูงอายุฮะต้อง ไม่น่าลงฮะ แต่ความสวยความงามนี่มันอยู่เบื้องล่างนะครับ อยู่ที่ใต้น้ำตก
ทางลงประมาณนี้เลยชันอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สองข้างทางนี้ก็จะ
ดูด้านล่างลงมา
ชื้นๆนะครับต้องจับราวบันไดดีๆนะฮะ
จะสวยงามแค่ไหน
ค่อยๆเดิน บันไดก็ค่อนข้างที่จะชันนะฮะ มีจุดพักเป็นทอดๆไปนะฮะ
โหหนุ่มๆนี่ยังเป็นไง เหนื่อยปะ
เหนื่อย
ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ได้ยินเสียงน้ำตกแบบ สนั่นมากเลยนะฮะ อีกนิดเดียวนะครับจะถึงบริเวณใต้น้ำตกนะฮะ
โอ้โหแต่ลงมานี่ถือว่าคุ้มค่ามากเลย
ได้ยินเสียงน้ำไกลๆ
นี่ฮะมาก็ต้องมา ลง action กันหน่อยดิ โอ้ถ้าไม่ลงมานี่เสียดายแย่เลยสุดยอด สุดยอดมาก นี่ฮะดู โอ้โหสุดยอดมากจริง ว้าว ว้าว สวยจริงสวยจริง เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวข้ามาถ่ายให้ นี่น้ำตกอะฟัง
สูงมาก สวยมาก หนาวอ่ะ
เอาละ
หนาวดิ
เราพิชิตน้ำตกตาดเมือง
ภูพิชิต
โอ้พิชิตตาดเมือง
สุดยอดสุดยอด
ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ ที่เดินลงมาชมน้ำตกเบื้องล่างนะครับ ชื่อว่าน้ำตกตาดเยืองนะครับ สุดยอดมากจริงๆฮะทริปนี้ ก็ขอจบมาที่ร้านอาหารนะครับ
กี่ล้าน
ซึ่งเป็นอาหารเย็นนะครับ วันนี้เราได้กินอาหารจานเดียวนะครับ
เดี๋ยวนะ
ซึ่งเป็นอาหารแบบตามสั่งนะฮะ
สิบ หยอกหยอกนะฮะ
ก็ทั้งหมดราคาหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นกีบนะครับ
เนี่ยดูไม่ผิดนะครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ
หนึ่งล้านกับอีก
เกือบเกือบสองพันบาทนะครับ
หนึ่งล้านกับสี่
ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกเลยนะฮะ
โอ้ย ไม่อยากคิดเลยกิน ไอ ถ้าเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่เนี่ย เอาเลทเท่าไหร่อ่าคิดเป็นเงินไทยให้หน่อย เท่าไหร่หก หกสามใช่ไหม มือนี้ก็กินไปหนึ่ง อ่ะหนูลองลองคิดเป็นเงินไทยดิเท่าไหร่ลองลองคูณดิ หกสาม พันเก้าร้อยห้าสิบบาท สำหรับมื้อนี้นะครับทานไปเป็นเงินไทยก็ เอ่อ พันเก้า อันนี้เขาเรียกรถอะไรเนี่ย รถ รถกู้ภัย อันเดียวกัน
ก็หลังจากจ่ายเงินเสร็จนะครับ ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ
จ่ายไม่ถูกเลยครับ
ก็ขอฝากช่องเซน Zane tata ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ